ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกสิ่งที่เรารู้และคาดหวังเกี่ยวกับ Mitsubishi Mighty Max Extended Cab ปี 2026 ชื่อที่ปลุกความตื่นเต้นให้กับผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะทั่วโลก Mighty Max ซึ่งครั้งหนึ่งเคยขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความแข็งแกร่งที่กระทัดรัด อาจกลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัย และหากดูจากข่าวลือและภาพเรนเดอร์ล่าสุด Mitsubishi อาจกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งพิเศษในปี 2026 แม้ว่า Mitsubishi จะยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการว่า Mighty Max จะกลับมาอีกครั้งแต่วงการยานยนต์ และผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบต่างก็กำลังจับตามองการคาดเดาต่างๆเบาะแสที่น่าเชื่อถือที่สุด มาจาก Mitsubishi Triton Generation ล่าสุด หรือที่รู้จักกันในชื่อ L200 ในหลายตลาดรถกระบะรุ่นนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญของ Mitsubishi ในตลาดรถกระบะระดับโลกและการอัปเดตล่าสุดชี้ให้เห็นว่า Mighty Max อาจพัฒนาไปสู่ Mighty Max รุ่นใหม่ได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับตลาดอเมริกาเหนือหรือเอเชียภาพเรนเดอร์ที่เผยแพร่โดย รถยนต์ชั้นนำเผยให้เห็นรถกระบะที่มีสัดส่วนที่โดดเด่น ท่าทางที่ดุดันยิ่งขึ้น และดีไซน์ด้านหน้าที่ดุดันด้วยไฟหน้าเลดที่คมชัดกระจังหน้า Dynamic Shield ที่โดดเด่นและซุ้มล้อที่บึกบึน มอบภาพลักษณ์แบบรถกระบะอย่างแท้จริง หาก Mighty Max Extended Cab ปี 2026 สานต่อวิศวกรรมของ Triton เราคาดว่าจะมีการออกแบบตัวถังแบบ Body on Frame ที่ออกแบบมาเพื่อความทนทานและสมรรถนะ Mitsubishi ได้อัปเกรด Triton ด้วยโครงรถแบบ Ladder Frame ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อความปลอดภัยที่ดีขึ้น และการควบคุมที่ดีขึ้น ทั้งบนถนนและนอกถนนตัวเลือกระบบส่งกำลังน่าจะประกอบ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล4สูบเทอร์โบชาร์จและอาจมีรุ่นเบนซินเทอร์โบชาร์จซึ่งทั้งสองรุ่นได้รับการปรับแต่งให้มีแรงบิด และประสิทธิภาพการลากจูงที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นว่า หากมิตซูบิชิอาจเปิดตัวรุ่น MILD Hybrid หรือ Plug-in Hybrid เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายด้านพลังงานไฟฟ้า ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของตลาดรถกระบะ ภายในห้องโดยสาร Mighty Max Extended Cab ปี 2026 น่าจะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ Mitsubishi ในด้านการปรับปรุงและเทคโนโลยี คาดว่าจะมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมการเชื่อมต่อไร้สายวัสดุสัมผัสนุ่มสบายฉนวนที่ดีขึ้น เพื่อความเงียบในห้องโดยสารและฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบป้องกันการชนการออกแบบ Extended Cab แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ด้านหลังเบาะนั่งคู่หน้าที่เพิ่มขึ้นเหมาะสำหรับบรรทุกสัมภาระน้ำหนักเบาเครื่องมือหรือผู้โดยสารระยะทางสั้น ทำให้เหมาะสำหรับทั้งการทำงานและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านการออกแบบมิตซูบิชิดูเหมือนจะมุ่งสู่สไตล์ที่บึกบึนและล้ำสมัยมากขึ้นในรถยนต์ทุกรุ่น ดังจะเห็นได้จาก Outlander และ Eclipse Cross โดย Mighty Max จะนำเอาสุนทรียศาสตร์ดังกล่าว มาใช้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยผสมผสานความดุดันของรถกระบะเข้ากับเส้นสายที่ทันสมัย และโฉบเฉี่ยวห้องโดยสารแบบ Extended Cab อาจมีกระบะที่สั้นลงเล็กน้อยเพื่อรองรับพื้นที่ห้องโดยสารแต่สัดส่วน โดยรวมคาดว่าจะยังคงสมดุลทั้งในด้านความสะดวกสบายและการใช้งาน รถยนต์มิตซูบิชิรุ่นปี 2026 ได้รวมการปรับปรุงสำคัญ